ก่อนจะก้าวเข้าสู่โลกแห่งเรื่องเล่า ขอให้ทุกท่านทราบไว้ก่อนว่า นิยายที่ได้ฟังต่อไปนี้ เป็นงานแปลเพื่อความบันเทิง ตัวละคร สถานที่ และเหตุการณ์ต่างๆ ล้วนเกิดจากจินตนาการ ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคลหรือเหตุการณ์จริงแต่อย่างใด ทั้งนี้ บางตอนอาจมีเนื้อหาที่เข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นฉากแฟนตาซี การต่อสู้ หรือความสัมพันธ์เชิงโรแมนติก ผู้ฟังทุกท่านจึงควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หากคุณพร้อมแล้ว โปรดเปิดใจและปล่อยให้เสียงเล่า พาคุณเดินทางข้ามภพไปด้วยกัน
เรื่องย้อนเวลาไปเป็นมารดาปากแซบในยุค เจ็ดสิบ
ตอนที่สามประจันหน้า ลินเซียวฟังจบแล้วก็ไม่ได้ประหลาดใจอะไร พลางรับต้านปิ่งมากัดคำโต เมื่อเห็นเขากำลังจะไป สวีไม้ซุยก็รีบตะโกน ยกต้านปิ่งไปไว้ในห้องด้วย ลินเซียวฟังจบก็หันมายกจานแล้วเดินจากไป ช่วยไม่ได้ที่ห้องครัวนั้นร้อนเกินเหลือเกิน อยู่ในนั้นแค่ครู่เดียวก็เหงื่อไหลโชก เมื่อหลินเซียวไปแล้ว สวีไม้ซุยก็รีบตั้งไฟทอดจักจั่น ลินเซียวดึงปีกจักจั่นออกไปหมดแล้ว แค่ล้างน้ำสักหน่อยก็เอาลงไปทอดน้ำมันได้เลย ความจริงการทอดแบบนี้สิ้นเปลืองน้ำมันมาก แต่เนื่องจากอากาศร้อนเกินไป และการทอดจักจั่นทีละตัวเป็นเรื่องยุ่งยากเสียเวลา ไม่สะดวกรวดเร็วเหมือนการทอดน้ำมันท่วมในครั้งเดียว ไม่นานจักจั่นโหลนั้นก็ถูกทอดจนหมด ใส่ในจานได้พอดีหนึ่งจาน ตอนที่สวีไม้ซุยยกจักจั่นทอดมาจากห้องครัว สองพี่น้องที่กินต้านปิ่งในมือเสร็จพอดี ตามก็รีบมองมาตาปริบๆแม่ เมื่อไหร่จะเริ่มกิน สวีไม้ซุยตอบ รอพ่อกลับมาค่อยเริ่มกิน ลินเซียวกับหลินฟานฟังจบกระสึมไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็นั่งรอหลินเจี้ยนเย่โดยอาการห่อเหี่ยว สวีไม้ซุยที่เพิ่งทำอาหารเสร็จ เดิมทีคิดจะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ใครจะรู้ว่ามาถึงประตูห้องนอนแล้ว ก็ได้ยินเสียงตะโกนจากด้านนอกว่า พี่สะใภ้หลิน พี่สะใภ้หลิน สวีไม้ซุยขมวดคิ้ว ชีวิตก่อนคนที่ตะโกนเรียกเธอว่าพี่สะใภ้หลิน มีแค่สหายร่วมรบของหลินเจี้ยนเย่เท่านั้น แม่ แม่ ลุงใช่ตะโกนเรียกแม่อยู่ข้างนอก หลินเสี่ยวรีบพุ่งเข้ามา ขณะที่ดูดนิ้ว พลางพูดไปด้วย สวีไม้ซุยตะลิงไปชั่วครู่ เมื่อออกไปข้างนอกก็เห็นเสี่ยวใช่ที่เหงื่อโสมกาย มองมาทางตนด้วยท่าทางร้อนใจ เป็นอะไรไปคะ หรือว่าเกิดเรื่องขึ้นกับหลินเจี้ยนเย่ สวีไม้ซุยเห็นเสี่ยวใช่ดูกระวนกระวาย จึงถามขึ้นทันที เสี่ยวใช่อยู่กรมเดียวกับหลินเจี้ยนเย่ ปกติเวลากรมของหลินเจี้ยนเย่มีเรื่องอะไร ก็จะให้เสี่ยวใช่มาแจ้งข่าว เห็นสวีไม้ซุยมีสีหน้ากังวล เสี่ยวใช่ที่กำลังหน้าซีดเสียวก็ลูบหัวอย่างขัดเขิน และตอบไปซื่อๆ พี่สะใภ้หัวหน้าพวกเราไม่ได้เป็นอะไร เขาให้ผมมาตะโกนเรียกพี่ ดูท่าแล้วรีบมากทีเดียว ชีวิตก่อนไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำให้สวีไม้ซุยไม่แน่ใจว่าหลินเจี้ยนเยี่ยมาตามหาตัวเองเพราะเรื่องอะไร จึงตอบอย่างลังเล งั้นก็ไป พูดจบก็ตะโกนบอกหลินเซียวกับหลินฟาน แม่จะไปข้างนอกสักพัก ลูกสองคนอยู่บ้านทำตัวดีๆล่ะ หลังพูดดังนั้นก็ตามเสี่ยวไช่ไปทันที ระหว่างไปที่กรม สวีไม่ซุยก็ถามเสี่ยวไช่อย่างกังวลว่า นายไม่รู้จริงๆหรอว่าเกิดอะไรขึ้น เสี่ยวไช่ตอบอย่างลำบากใจ พี่สะใภ้ผมไม่รู้จริงๆ สวีไม้ซุยมองเสี่ยวไช่ไม่รู้จะถามอะไรต่อเธอเบะปากแล้วเดินตรงไปที่กรม เมื่อถึงก็เห็นเสี่ยวไช่ตะโกนลั่น รายงานตัวครับ พอเสียงพูดคุยด้านในหยุดไปพักหนึ่ง เสี่ยวไช่ก็พูดกับพวกเขา พี่สะใภ้หลินมาแล้ว จากนั้นก็ขยับเปิดทางให้สวีไม้ซุย ตอนแรกสวีไม้ซุยกังวลเล็กน้อย แต่พอถึงทางเข้า เธอก็กลับสงบลงทันที เธอไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วจะต้องกลัวทำไม คิดดังนั้นก็เดินตรงไปด้านใน ทันทีที่เข้าไป ก็พบหลินเจี้ยนเยี่ยกับเจ้าเป่ากัวหัวหน้าของเขายืนอยู่ด้วยกัน โดยมีจางหงเหมยที่หน้าบวมเป็นหัวหมูอยู่ข้างเด็กสาวคนหนึ่ง พอเห็นสวีไม้ซุยเข้ามา จางหงเหมยก็ระเบิดอารมณ์ ร้องตะโกนว่า พอบอคะ คุณต้องตัดสินให้ฉันนะคะ อีนั่นมันเองที่ตีฉัน หล่อนลุกขึ้นมาอย่างเอาเรื่องพลาไปชนกับเจ้าบ่าวกัวจนเซ เขารีบจับหลินเจี้ยนเยี่ยเพื่อพยุงตัว ยิ้มตาหยี แล้วพูดกับจางหงเหมยว่า สหายจาง เธอไม่ต้องรีบหรอก ตอนนี้สหายสวีก็มาแล้ว พวกเธอค่อยค่อยพูดกันนะ จางหงเหมยได้ยินดังนั้นก็ไม่พอใจ พอบอ คุณหมายความว่ายังไงคะ ไหนคุณบอกว่าจะตัดสินให้ฉัน อย่าบอกนะว่าคุณเป็นคนไม่รักษาคำพูด ขณะที่เจ้าเบ่ากัวกำลังทำหน้าลำบากใจ หลินเจี้ยนเยี่ยพลันตะโกนใส่สวีไม่ซุย สวีไม่ซุย คุณเก่งขนาดไปทะเลาะกับคนอื่นเลยเหรอ พูดสิ ตกลงเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ สวีไม่ซุยอึ้งไปกับคำพูดของหลินเจี้ยนเยี่ย เพราะในชาติก่อน นอกจากทำหน้าทะมึงทึ่งแล้ว อีกฝ่ายก็ไม่เคยตะคอกใส่เธอสักครั้ง คนที่อยู่ตรงนั้นต่างก็ตะลึงไปกับเสียงคำรามของหลินเจี้ยนเยี่ย มีแค่ซูเจียนที่เดินไปอยู่ข้างเขา แล้วเอ่ยอย่างใจเย็น พี่เจี้ยนเยี่ย พี่อย่าเพิ่งโมโหเลย เดี๋ยวจะทำให้ไม้ซุยกลัวเสียเปล่า อีกอย่างนี่ก็เป็นเรื่องที่ขอโทษขอโพยกันได้ ให้ไม้ซุยขอโทษหงเหมยก็พอ พอซูเจียนพูดจบ สีหน้าโกรธเกรี้ยวของหลินเจี้ยนเย่ก็คลายลงอย่างที่คาด หล่อนกล้าทะเลาะกับคนแบบนี้ แล้วหล่อนจะกล้าผมได้ยังไง สวีไม้ซุยยืนอยู่ตรงข้ามทั้งสองคน เมื่อเห็นท่าทางเข้ากันเป็นปีกกันขลุ่ย และเหมาะสมราวกับกิ่งทองใบหยก ริ้วความโกรธเคืองสายหนึ่งก็ปะทุขึ้น เธอเงยหน้าต่อว่าหลินเจี้ยนเย่เสียงดัง หลินเจี้ยนเย่ คนขี้ขลาดอย่างคุณน่ะ น่าหรือเป็นถึงผู้บังคับกองร้อย ทุย อย่างคุณไปเป็นคนครัวยังจะดีซะอีก ฮะ แต่จะให้คุณไปอยู่ในโรงครัวก็ดูจะเป็นการยกยอกันเกินไป คนที่กินบนเรือนขี้บนหลังคาอย่างคุณ แม้แต่โรงครัวก็ไม่ต้องการ หลินเจี้ยนเย่พลันมีสีหน้ามืดครึ้ม ขณะฟังคำพูดจากปากสวีไม่ซุย สวีไม่ซุย คุณอย่าล้ำเส้นให้มาก สวีไม่ซุยกล้าด่าเขาที่นี่ แน่นอนว่าย่อมไม่ได้คำนึงถึงหน้าตาศักดิ์ศรีแล้ว พอฟังคำของหลินเจี้ยนเย่ไฟในอกเธอก็ยิ่งลุกโชน ฉันล้ำเส้นเหรอ คุณต่างหากที่ล้ำเส้น ใครๆก็ทำร้ายครอบครัวคุณ ด่าว่าลูกเมียคุณ คุณที่แม้แต่สูดหายใจแรงยังไม่กล้า กลับมารังแกคนในบ้านเนี่ย เป็นผู้ชายประสาอะไร ฉันว่าคุณมันโง่เกินเยียวยา หลินเจี้ยนเย่เผยสีหน้าหนักใจออกมาทันที ใครมาทุบบ้านเรา แล้วด่าทอคุณกับลูก สวีไม่ซุยชี้ไปทางด้านข้าง หล่อนไง หล่อนดึงหลินเซียวไปด่าตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านยันบ้านเรา แล้วแถมยังลงไม้ลงมือกับเขาด้วย บอกว่าหลินเซียวไม่มีแม่คอยสั่งสอน ดูรอยบนหน้าฉัน แล้วไหนเสื้อผ้านี่ หล่อนเป็นคนทำทั้งหมด ตอนแรกฉันก็ว่าจะปล่อยวางเรื่องนี้ไป แต่ในเมื่อหล่อนมาถึงกรมทหารแล้ว ฉันก็ไม่เกรงใจอีกต่อไปผบเจ้าคะ คุณจะทำยังไงกับเรื่องนี้ เธอพูดพลางกระชากเก้าอี้ด้านข้างมานั่งอย่างไม่สนใจใยดี หลินเจี้ยนเย่กับเจ้าบ่าวกัวตะลึงงัน เพราะแต่ก่อนสวีไม้ซุยล้วนเป็นฝ่ายที่ยอมขอโทษคนอื่น ไหนเลยจะเคยเห็นตอนที่เธอเอาเรื่องขนาดนี้ ทางด้านซูเจียนก็คาดไม่ถึงเช่นกัน เมื่อเห็นทุกคนไม่พูดอะไร หล่อนก็อดที่จะพูดขึ้นไม่ได้ ไม่ซุย เรื่องนี้ต่อให้หงเหมยจะบุกมาหาเธอก่อน แต่ก็ไปเพราะต้องการคุยกับเธอเรื่องเด็กๆ เธอไม่มีสิทธิ์ไปตีคนอื่นนะ เดิมทีนี่ก็เป็นเรื่องของเด็กสองคน เธอทำแบบนี้จะทำให้เรื่องยิ่งแย่ลง แถมยังเพิ่มความยุ่งยากให้ท่านผอบออีก สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดในชีวิตก่อนของสวีไม้ซุย ก็คือซูเจียนผู้ที่ต่อสู้และเติบโตมากับหลินเจี้ยนเย่ ผู้หญิงคนนี้เจ้ากี้เจ้าการกับบ้านเธอไม่น้อย ตอนแรกเธอคิดว่าหลินเจี้ยนเย่ชอบซูเจียน แต่ปรากฏว่าผ่านมาชีวิตหนึ่งแล้วก็ไม่เห็นเขาอยากจะหย่าเพื่อแต่งงานกับหล่อน ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องเกรงใจอะไรให้มาก แน่นอนว่ากับพวกที่จ้องจะจับสามีตัวเอง ยิ่งไม่ต้องคิดมาก พอได้ยินคำพูดของหล่อนสวีไม้ซุยยิ้มเยาะ เงยหน้าขึ้นมองซูเจียนแล้วพูดอย่างไม่ไว้หน้า มาสั่งให้ฉันขอโทษ เธอเป็นใครไม่ทราบ เธอเป็นผู้บังคับการหรือเป็นคนบ้านจางหงเหมย เรื่องนี้เธอมายุ่งอะไร ซูเจียนทำงานที่สหกรณ์บนเกาะ พอได้ยินเรื่องจางหงเหมยก็เข้าข้างอีกฝ่ายทันที หลังฟังคำพูดไม่เกรงใจของสวีไม่ซุย หล่อนจึงหน้าแดงด้วยความโกรธ หันไปมองหลินเจี้ยนเย่น้ำตาคลอเบ้า ตะโกนว่า พี่เจี้ยนเย่ฉันหวังดี ไหนเลยจะคิดว่าไม่ซุย